ครับก็สวัสดีครับในเช้าวันจันทร์นี้นะครับก็จะเป็นวิชาภาษาไทยนะครับผมอ่าสัปดาห์นี้ก็จะเป็นวรรณคดีหรือเป็นวรรณกรรมนะครับนิทานเกี่ยวกับเรื่องของน้ำผึ้งหยดเดียวมันจะเป็นลักษณะของสำนวนสุภาษิตนะครับอ่านักเรียนนะครับดูสำนวนนะครับแล้วก็ดูความหมายก่อนไปดูนิทานก็ได้นะครับอ่าส่วนนิทานเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมในเรื่องที่สำคัญนะครับก็จะมีคำถามหลังจากที่เราดูเนื้อหาจบแล้วนะครับให้นักเรียนนะครับตอบคำถามในแบบฝึกหัดนะครับที่มารับกับคุณครูเล่มสีฟ้านะครับเรื่องนิทานน้ำผึ้งหยดเดียวมีทั้งแบบให้อ่านแล้วก็มีทั้งคำถามทั้งหมดสิบข้อครับอ่าสำหรับเรื่องการส่งงานนะครับให้นักเรียนนะครับส่งงานใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโพสต์ไปเลยก็ลงชื่อครับแล้วก็ส่งงานพร้อมกันเลยก็ได้คุณครูนะครับกำลังเช็คนะครับว่าอ่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้เราได้ส่งงานคุณครูไปหรือยังครับก็จะเป็นของวิชาภาษาไทยวิชาการอ่านและหน้าที่พลเมืองนะครับนักเรียนส่งใต้คลิปแต่ละวิชาลงในกลุ่ม Facebook เลยนะครับคุณครูจะเข้าไปดูงานในกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะครับสำหรับนักเรียนที่มีข้อสงสัยหรือท่านผู้ปกครองนะครับที่สงสัยอะไรก็ติดต่อครูนะครับในเฟซส่วนตัวที่อยู่ในกลุ่มเลยนะครับผมสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลย
การอ่านในใจ บทเรียนเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียว น้ำผึ้งหยดเดียวนี้หนอ เกิดก่อต่อเนื่องเรื่องใหญ่ เหตุการณ์ลุกลามเร็วไว นิทานเล่าไว้สนุกครัน ได้ฟังบทกลอนกันไปแล้ว พอจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าคือเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ ในวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียว ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ในวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เด็กๆต่างพากันไปเล่นที่ทุ่งนาหลังบ้านของกล้าว เมื่อดวงตะวันเริ่มตก เด็กจึงพากันไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ริมสวน ในขณะนั้นเอง คุณตาของกล้าวก็เดินผ่านมาพอดี
คุณตาครับ
ว่ายังไงล่ะ
คุณตามาทำอะไรครับ
ตาเห็นว่ามันเย็นแล้วไม่มีแดด ตาจึงออกมาเดินเล่น
ถ้าอย่างนั้น คุณตาช่วยเล่านิทานให้พวกเราฟังได้ไหมคะ
ได้สิหลานหลาน มามา มานั่งล้อมวงกันตรงนี้นะ
แล้วคุณตาจะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังคะ
ขอตาคิดก่อนนะ ถ้าอย่างนั้นตาจะเล่าเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุก็แล้วกัน
เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังนิทาน พี่ก็อยากให้น้องๆ อ่านในใจตามไปด้วยนะคะ ถ้าเข้าใจกันแล้ว เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ได้ยินมาว่ายังมีเด็กคนหนึ่งเดินถือขวดน้ำผึ้งมาตามถนน แต่ตานั้นได้แงนดูว่าวเพลินไป เท้าจึงได้ไปสะดุดล้มลง น้ำผึ้งจึงได้หกตกอยู่ริมถนน แล้วเด็กนั้นจึงได้ลุกขึ้นเดินต่อไป ทีนี้ก็มีพวกเจ้ามดเจ้าแมลงวัน เมื่อได้กลิ่นน้ำผึ้งที่หก ก็พากันมากินน้ำผึ้งที่หกอยู่นั้นเป็นอันมากด้วยกัน ทีนี้ก็ยังมีเจ้าจิ้งจกแอบมาคอยกินเจ้าพวกแมลงวันที่มากินน้ำผึ้ง ทีนี้ก็ยังมีเจ้าแมวมาแอบคอยตะครุบจิ้งจกที่มากินแมลงวัน ทีนี้ก็ยังมีเจ้าหมาวิ่งเข้ามากัดเอาแมวของเด็ก ทีนี้เจ้าเด็กก็มาตีเอาหมาวิ่งไป ฝ่ายว่าเด็กเจ้าของหมาเห็นว่าหมาของตัวขาหักวิ่งมา เด็กเจ้าของหมาก็ฉวยไม้มาตีเอาเด็กเจ้าของแมว ฝ่ายว่าเด็กเจ้าของแมวก็ร้องให้พ่อมาช่วย ฝ่ายว่าพ่อของเด็กเจ้าของแมวก็ฉวยได้ไม้วิ่งลงมาตีเอาเด็กเจ้าของหมาหัวแตกวิ่งไป ฝ่ายว่าพ่อของเด็กเจ้าของหมาเห็นว่าลูกของตัวหัวแตกวิ่งมา ก็ฉวยได้ไม้พลองวิ่งมาตีเอาพ่อของเด็กเจ้าของแมวล้มลง เมื่อลูกชายใหญ่ของพ่อเด็กเจ้าของแมวเห็นพ่อล้มลง ก็ฉวยได้ดาบวิ่งมาฟันเอาพ่อของเด็กเจ้าของหมาถูกที่แขน ไม้พลองก็หลุดจากมือลง แล้วก็ผละวิ่งไปบ้านเพื่อนจะไปบอกกัน ก็พอน้องชายกับบุตรคนใหญ่ถือดาบถือพลองวิ่งสวนมา ก็ตรงเข้าไปจะฟันเอาคนที่ฟันบิดาของตัว เมื่อบุตรคนใหญ่ของบิดาเด็กเจ้าของแมว ก็ได้เอาพลองป้องกันไว้ กลับได้ตีเอาแขนบุตรคนใหญ่ของบิดาเจ้าของหมา ดาบที่มือของคนนั้นก็หลุดจากมือลง ฝ่ายว่าเจ้าอาแลเห็นว่าหลานของตัวเสียทีที่ดาบหลุดมือไปดังนั้น ก็ตรงเข้าไปเอาพลองตีเอาเด็กหนุ่มพวกเจ้าของแมว เจ้าของแมวก็ได้เอาพลองป้องกันไว้ ฝ่ายว่าบิดาของเด็กเจ้าของแมว เมื่อหายหน้ามืดตามัวแล้วก็ลุกขึ้น ตรงเข้าไปจะฟันเอาพวกเจ้าของหมา ฝ่ายว่าเจ้าอาก็เอาพลองป้องกันไว้ ทีนี้ต่างคนก็ต่างตีต่างฟันกัน เล่นกันชุลมุนจนไม่รู้ว่าใครต่อใคร จนกระทั่งคนที่มาดูก็เลยเข้าช่วยตามพวกซึ่งกันและกัน จนกระทั่งผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอมาห้ามปราม จึงได้ต่างคนก็ต่างลบเลือนไปจึงได้สงบลงทั้งสองฝ่าย เป็นยังไงบ้างล่ะเด็กๆ ฟังนิทานเข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจค่ะ แล้วอย่างนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อคะ
ตาขอพักดื่มน้ำก่อนนะหลาน
เรามาฟังนิทานจากคุณตากันต่อเลยนะคะ
อ่ะตากลับมาแล้วจ้ะหลานๆถ้าอย่างนั้นเรามาฟังนิทานกันต่อเลยนะ แต่เอ เมื่อกี้ตาเล่าให้ฟังถึงไหนแล้ว
ถึงตอนที่ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน นายอำเภอ มาห้ามไม่ให้ทะเลาะกันค่ะ
เออ เมื่อทั้งสองสงบกันแล้ว นายอำเภอก็ได้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปชันสูตรบาดแผล คงได้ความว่าพวกเจ้าของหมามีบาดเจ็บสิบห้าคน เพราะพวกมาก ฝ่ายข้างพวกเจ้าของแมวมีบาดเจ็บเก้าคนเพราะมีพวกน้อย ครั้นแล้วนายอำเภอก็ได้ไต่สวนต่อไป จึงได้ไปเรียกมาทั้งสองฝ่าย มาไต่สวนเพื่อจะให้ได้ความว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไงกัน นายอำเภอจึงได้ร้องว่า เอ๊ะ ดูมันเป็นการประหลาดมาก เพราะต่างคนต่างก็ไม่รู้เหตุด้วยกัน แต่ได้วิวาทกันจนถึงเกือบล้มเกือบตายด้วยกันทั้งสองฝ่ายเช่นนี้ ดูน่าพิศวงมากในการที่ได้วิวาทกันในเรื่องนี้ นายอำเภอจึงได้คิดไต่สวนค้นหาปลายเหตุเข้ามาหาต้นเหตุจึงได้สืบถามต่อไปว่าใครเป็นผู้ใดมาช่วยในการวิวาทกันนี้ทีละคน ก็ได้ความว่าผู้ที่เจ็บมีบาดแผลฉกรรจ์นั้นเป็นผู้ที่ได้มาช่วยทีละคน นายอำเภอจึงได้ให้กำนันไปถามปากคำผู้นั้นก็ได้ความแต่เพียงว่า ได้ยินเสียงเอะอะกันขึ้นก็ช่วยได้ไม้พลองวิ่งไปถึงกลางทางก็ได้แลเห็นพี่ชายมีโลหิตไหลท่วมตัววิ่งสวนทางมาตัวก็เลยไปช่วยกันต่อไป เมื่อกำนันมาแจ้งความกับนายอำเภอนั้นนายอำเภอจึงได้ให้ไปเอาตัวพี่ชายคนนั้นมาถามก็ได้ความแต่เพียงว่าได้แลเห็นบุตรมีศีรษะแตกวิ่งมา ก็ช่วยได้ไม้พลองวิ่งไปช่วยกันนายอำเภอจึงให้ไปเอาตัวบุตรคนที่หัวแตกมาถามก็ได้ความแต่เพียงว่าได้แลเห็นหมาขาหักวิ่งมาก็ช่วยได้ไม้วิ่งไปเพื่อจะไปตีคนที่ตีหมา เมื่อนายอำเภอได้ฟังถ้อยคำซัดทอดเข้าถึงหมาดังนั้น ก็เลยหัวเราะขึ้นร้องว่าหมดท่าที่เราจะเอาหมามาถามต่อไปได้นายอำเภอจึงได้ให้ไปตัวปลายเหตุอีกข้างหนึ่งมาถามต่อไปก็คงได้ความแต่เพียงว่าเมื่อแลเห็นบิดาล้มลงก็ช่วยได้ดาบวิ่งไปช่วยกันบิดาไว้นายอำเภอจึงได้ให้ไปเอาตัวบิดามาถามต่อไปก็ได้ความแต่เพียงว่าได้ยินเสียงบุตรคนเล็กร้องไห้ก็ได้ถือไม้ลงไปช่วยบุตร นายอำเภอจึงให้ไปเอาตัวบุตรคนเล็กมาถามต่อไปก็ยังไม่ได้ความว่าอย่างไรเพราะเหตุว่าเด็กนั้นมีความกลัว ก็เลยร้องไห้ไม่หยุดต้องหาพี่เลี้ยงเข้ามาปลอบ เด็กนั้นก็ไม่หยุดร้องจึงให้ไปเอาตัวมารดาของเด็กนั้นมาเป็นพี่เลี้ยงและเป็นล่าม จึงมาได้ความว่าเดิมฉันออกมายืนอยู่ที่ประตูบ้านฉันได้เห็นเด็กคนหนึ่งถือขวดน้ำผึ้งเดินมาพอมาถึงหน้าบ้านนั้นล้มลง น้ำผึ้งก็หกตกอยู่ที่ริมถนนสักประเดี๋ยวก็มีมดและแมลงวันมากินน้ำผึ้งที่หกอยู่นั้น ฉันก็ยืนและดูมดและแมลงวันที่มากินน้ำผึ้งอยู่ที่นั่น สักประเดี๋ยวก็มีเจ้าจิ้งจกมาคอยกินเจ้าพวกแมลงวันหลายตัวด้วยกันในที่นั้น แล้วแมวของฉันก็เข้าไปตะครุบเอาจิ้งจกมากินอยู่ สักประเดี๋ยวก็มีหมาบ้านโน้นตรงเข้ามากัดเอาแมวของฉัน ฉันก็เอาไม้ไปตีหมาที่กัดแมวของฉัน แล้วหมาก็วิ่งไปบ้านโน้นสักประเดี๋ยวก็มีเด็กรุ่นหนุ่มลูกชายของบ้านโน้นถือไม้วิ่งมาตีฉันฉันก็ร้องเรียกให้พ่อฉันช่วยพ่อฉันก็ถือไม้ลงมาตีเอาเด็กคนนั้นหัวแตก เด็กนั้นวิ่งหนีไปบ้าน แล้วพ่อของเด็กคนนั้นก็ถือไม้พลองวิ่งมาตีเอาพ่อของฉันล้มลง ทันใดนั้นพี่ชายของฉันก็ถือดาบวิ่งลงมาจากเรือนก็เข้าฟันเอาพ่อของชายคนนั้น ไม้พลองของพ่อชายคนนั้นก็หลุดจากมือไป ทีนี้ต่างคนก็ต่างเข้ากลุ่มรุมตีฟันกัน ฉันมีความกลัวฉันก็วิ่งขึ้นเรือนฉัน นายอำเภอจึงว่าขอบใจเด็กคนนี้มากจึงได้ควักเงินในกระเป๋าส่งให้เด็กคนนั้นสี่บาทแล้วบอกว่าความเรื่องนี้ไม่ต้องไต่สวนต่อไปได้ความที่เด็กแจ้งความจริงให้ฟังพอแล้ว จึงได้บอกกับคนที่วิวาททั้งสองฝ่ายว่า เราเป็นคนอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันควรจะมีความรอรั้งซึ่งกันและกัน เราไม่ควรจะทำให้เป็นคนหุนหันพลันแล่นให้ได้รับความเดือดร้อนกันเช่นนี้ เมื่อเราปล่อยใจของเราให้เป็นไปถึงเช่นนั้นแล้ว บางทีก็จะให้เป็นการใหญ่เกิดเป็นศึกขึ้นกลางเมืองก็เป็นได้ เพราะต่างคนก็ต่างมีมานะเข้าหากัน อันเป็นเหตุจะให้คนทั้งหลายเข้าใจผิด เพราะถือพวกมากเข้าด้วยกัน แล้วก็ต่างลับหูลับตาเข้าต่อสู้กัน อันหาประโยชน์ไม่ได้ ดังเรื่องที่ได้เป็นมาแล้วนี้ เมื่อคิดเข้าดูแล้วก็น่าเป็นที่ขายหน้า ด้วยเหตุไม่ควรเป็นก็มาเป็นขึ้น ด้วยเรื่องแมวกับหมา อันเป็นเรื่องไม่ควรจะเป็น ให้ถึงแก่การฆ่าฟันกันขึ้นจนได้ถึงความเดือดร้อนเช่นนี้ ถ้าใครเข้ามาได้ยินแล้วก็เป็นที่ขายหน้าที่สุด เพราะเหตุว่าไม่ใช่เด็กๆ จะได้ว่ายังไม่รู้ผิดและชอบ คนทั้งหลายจงได้จำไว้เถิด ดังนี้แหละเขาเรียกกันว่าศึกกลางเมือง มีเรื่องสุภาษิตดังที่ได้กล่าวมาแล้ว และนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า อย่าเป็นคนหุนหันพลันแล่นและมีทิฐิจนไม่ยอมฟังเหตุผลกันและกัน อย่าให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ไม่เช่นนั้นอาจเกิดปัญหาวุ่นวายอย่างนิทานเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุ อ่ะหลานๆ นี่ก็เย็นมากแล้ว เรากลับบ้านกันดีกว่า
ครับคุณตา
เอาไว้ครั้งหน้า คุณตามาเล่านิทานสนุกๆให้พวกเราฟังอีกนะคะ
ได้สิ
ฟังนิทานสนุกๆกันไปแล้ว ก็อย่าลืมนำข้อคิดที่ได้กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาอีกแล้ว ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ